ไม่ทนแล้ว แต้วมาพร้อมไฮโซณัย โพสต์สั้นๆถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุม จากเหตุการณ์ค่ำวันนี้ สิบหก ตุลาคม หกสาม มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณแยกเฉลิมเผ่า จนหลายคนได้รับบาดเจ็บ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก มีดารานักแสดงและคนดังออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลมีเดีย แสดงความคิดเห็นกันมากมาย รวมถึงนางเอกสาวสวย แต้วณฐพร เตมีรักษ์ที่ทนกับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ไหว โดยเธอได้โพสต์ภาพใน ไอ จี Story ถือหนังสือบันทึกของพรทิพย์มั่นคง หรือกอล์ฟอดีตผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่มีข้อความว่ามันทำร้ายเราได้แค่นี้แหละ สั้นๆได้ใจความ ซึ่งมาพร้อมหวานใจไฮโซณัยประณัยพรประภา ก็ได้ถือหนังสือแบบเดียวกันโพสต์ใน ไอ จี Story เหมือนกันอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ